สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาพบกับ หน้าผานะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงหอบไหมครับ ทุกคนได้ยินเสียงหอบนะครับ ก็ ตอนนี้มาพบกับหน้าผา ตอนนี้เราก็ต้องปีนหน้าผาขึ้นไปนะครับ แต่ เราอยู่หลังท้ายเขานะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ สำหรับ นะครับ เดี๋ยวก็ ตอนนี้เราก็จะมาผ่านหน้าผานะครับผม เอา ลุยก่อนเลย เดี๋ยว ขอพักแป๊บ นะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ อันตรายนะครับ แต่ว่าค่อยๆค่อยๆขึ้นกันนะครับผม ก็มีเชือกฟางนะครับ ผูกไว้เป็น ไกด์นะครับ ไว้สำหรับท่านอื่นมานะครับ ก็จะได้ไม่หลงนะครับ โอเค เดี๋ยว ค่อยไปเจอกันอีกข้างบนนะครับ ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ